มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีมหานคร ปลูกฝังองค์ความรู้การจัดการขยะพลังลดมลพิษสู่ชุมชนสีเขียว
ร่วม
ส่งมอบเตาเผาขยะชีวมวลลดมลพิษ
เตา
เทคโนโลยีเพื่อชุมชนและสิ่งแวดล้อมที่ยั่งยืน โดยเร็วๆนี้มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีมหานคร ได้จัดพิธี MOU โครงการถ่ายทอดองค์ความรู้และจัดสร้างเตาเผาขยะชีวมวลลดมลพิษระหว่าง
ระหว่าง
คคพ.เขตหนองจอกโรงเรียนเครือข่ายในสังกัดกรุงเทพมหานคร
กับ
เขตหนองจอก จำนวน 37 แห่ง ณ ห้องออดิทอเรียม มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีมหานคร
จะบอกว่าโครงการเนี่ยครับเราใช้เครื่องมือในการถ่ายทอดเนี่ยคือเตาเผาขยะ 37 โรงเรียนเป็นภายใต้การกำกับดูแลของกทม หลังจากนั้นเราจะขยายให้ครบ 46 โรงเรียนทั่วหนองจอกนะครับ แต่อย่างที่จะบอกว่าโครงการนี้มาเป็นโครงการแรก และเราใช้เตาเผาขยะเป็นเครื่องมือ ทางคณะกรรมการของเราเนี่ยได้คุยกันว่า เราคงจะมีโครงการอื่นๆที่เกี่ยวกับเรื่องมลภาวะเนี่ยทยอยออกในฐานะประธานคคพนะครับการเซ็น MOU นะครับมันเกี่ยวกับเรื่องการที่จะเอาเตาเผาขยะนะครับเข้าไปสู่ในชุมชน เพื่อให้ชุมชนเนี่ยได้ตระหนัก raise awareness และเราต้องการสร้าง mindset ของเขาให้ได้รับทราบว่ามลภาวะทางขยะเนี่ยมันมีผลเสียต่อครอบครัวเขายังไง และกระบวนการสุดท้าย ถ้าเกิดเราต้องการที่จะเผาทำลายทิ้งเนี่ยครับเราก็จะมี tools ตัวเนี้ยครับซึ่งเป็นเตาเผาขยะที่ลดเรื่องมลภาวะหรือมลพิษที่เข้าไปอยู่ในชั้นบรรยากาศ เพราะฉะนั้นวัตถุประสงค์หลักๆนะครับผมขอย้ำเลยว่าเป็นโครงการที่เรา raise awareness และต้องการสร้าง mindset ให้กับเยาวชน เราถึงเอาเข้าไปที่ 37 โรงเรียนกทมทั่วหนองจอกครับ
เตาเผาตัวนี้ได้ชื่อว่าเตาเผาลดมลพิษนะครับหลักการของเขาก็คือ 3 อย่างครับ เชื้อเพลิงคือขยะ ออกซิเจนคืออากาศ แล้วก็ความร้อน เพราะฉะนั้นการทำให้ทั้ง 3 อย่างนี้มารวมกันเนี่ยอยู่ภายในเตาตัวเดียวกัน แล้วสร้างอุณหภูมิให้สูงระหว่างการเผา จะทำให้มลพิษที่ถูกปล่อยออกมาเนี่ยถูกเผาไปด้วยนะครับมลพิษจะถูกเผาไปด้วย แล้วก็ระยะเวลาการเผาเนี่ยสั้นๆ
เรามีความเชื่อว่าทุกโครงการทุกอย่างมันจะยั่งยืนได้ เราต้องได้รับการ support จากทางชุมชน เพราะฉะนั้นน่ะเราไม่ได้สร้างเตาเผาอย่างเดียว เราไม่ได้สร้างให้ด้วยนะครับ เราจะจัดการอบรมในโรงเรียน เพื่อให้เขาเป็นคนสร้างและดำเนินการเอง โดยมีทางทีมงานพวกเรานะครับ เป็นเหมือนพี่เลี้ยงคอยไกด์ไป เพื่อให้โครงการนี้มันยั่งยืนครับ ถ้าแบ่งความคาดหวังครับระยะสั้นเนี่ยผม เอาสั้นมากๆเลย วันนี้ถ้าเกิดพวกน้องๆที่มาจากทางโรงเรียนนะครับ กลับไปเราอยากให้เขาไปบอก ที่บ้านว่าผลเสียต่อการ มีขยะที่สร้างมลภาวะมลพิษให้กับในบ้านเขาเนี่ยเป็นยังไง แล้วระยะสั้นก็คือ raise awareness ใช่ไหมครับ หลังจากนั้นเนี่ยระยะยาวเราต้องการปลูกฝัง mindset ที่ดี เพื่อเวลาเขาเจริญเติบโตไปในอนาคตเนี่ยครับเขาจะได้ตระหนักตลอดเวลาในเรื่องมลภาวะมลพิษที่มันเกิดขึ้น